กองทัพไทยเราตอนนี้ทำเอาฮุนเซนตาเหลือกกันเลยครับคุณผู้ชมที่ล่าสุดถึงกับตะลึงกันเลยครับกับ ยี่สิบเก้า ชาติเลือกเยือนไทยพร้อมกับผู้บัญชาการทหารบกออกมาตอบประเด็นที่จะสร้างกำแพงแล้วเป็นการทุ่มงบปิดตายฟากฝั่งเขมรซึ่งยังรวมไปถึงกระทรวงการต่างประเทศของเราครับก็ออกมามั่นอกมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไทยเราชนะแน่ในเวทีโลกพร้อมกับลั่นว่าไม่เคยกลัวเขมรเลยโอ้โหงานนี้ฮุนเซนหงายท้องหงายไส้หงายหลังกันแน่นอนยิ่งตอนนี้มีข่าวออกมาว่าฮุนเซนนั้นเหมือนหมาบ้าครับที่ลอยแพประชาชนและก็สั่งจับคนที่เห็นต่างนั้นเข้าสังเตแบบหมดจดเลยโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนโดยเฉพาะเวทีทางการทูตเวทีสหประชาชาติเวทีของโลกซึ่งในตอนนี้ครับกองทัพของไทยเราก็เรียกว่าเนื้อหอมเป็นพิเศษเพราะล่าสุดเนี่ยผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับมีการเปิดวงการประชุมอาเซียน Snapshot ซึ่งจะมีการประชุมทั้งชาติพันธมิตรอินโดแปซิฟิกเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงสมาชิกนาโต้แต่เวทีนี้ไทยของเราไม่มีการเชิญเขมรแต่อย่างใดตอกย้ำการยอมรับจากเวทีโลกแล้วจริงๆนะครับซึ่งการประชุมรอบนี้เนี่ยก็เป็นการหารือส่งเสริมภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีเปิดกว้างรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบนะครับบทบาทของอาเซียนเนี่ยเหมือนจะเป็นการต่อต้านพฤติกรรมที่อันตรายต่อภูมิภาคนะพร้อมกับได้มีการเชิญผู้บัญชาการทหารสูงสุดของแต่ละเหล่าทัพแต่ละประเทศเนี่ย ยี่สิบเก้า ประเทศเข้าร่วมการประชุมนี้ด้วยโดยหลักๆครับก็เป็นสมาชิกนาโต้ก็มีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยซึ่งก็ยังรวมถึงสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาอินเดียฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียบังกลาเทศกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามบรูไนมองโกเลียครับปาปัวนัวกินีปากีสถานเนปาลศรีลังกาและก็สิงคโปร์ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเก้าชาติแต่สิ่งที่มันพิเศษที่สุดแล้วที่ผมบอกว่าเราได้การยอมรับจากเวทีโลกนั้นก็คือการประชุมครั้งนี้ครับมันก็มีรายงานออกมาว่าผบ.เหล่าทัพของกัมพูชานั้นไม่ได้มาเข้าร่วมเพราะฝ่ายไทยเราเห็นว่าเป็นช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยจึงไม่ได้เชิญมาร่วมวงในครั้งนี้แล้วการประชุมครับหลายประเทศเองก็ได้สอบถามถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยกับเขมรซึ่งไทยของเราก็ได้ใช้เวทีนี้แหละครับในการส่งข้อมูลที่เป็นความจริงไปยังนานาประเทศที่เข้าร่วมประชุมถือว่าเป็นประเทศใหญ่มากนะครับทั้งสมาชิกนาโต้เนี่ยตัวแทนจากนาโต้แล้วก็มีอเมริกาอินเดียแบบเนี้ยโอ้โหเป็นประเทศที่มหาอำนาจทั้งนั้นเลยอย่างเราเนี่ยเลยใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างเช่นเรื่องของทหารเรื่องของประชาชนไทยเราถูกทำร้ายมีการลักลอบวางทุ่นระเบิดโดยก็ยังมีการขอร่วมมือจากหลายประเทศเนี่ยให้สนับสนุนเข้ามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝ่ายเขมรวางไว้ในดินแดนของไทยพร้อมกับย้ำว่าไทยจะต้องสื่อสารอย่างมืออาชีพบนข้อเท็จจริงที่มีอยู่โอ้โหมันเป็นสิ่งที่ประจานเขมรแบบโดยตรงเลยนะครับกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บอกว่าเขมรมาวางเอาไว้เนี่ยแล้วก็ขอให้ นานาอารยประเทศที่เข้ามาร่วมประชุมทั้ง ยี่สิบเก้า ชาติเนี่ยร่วมมือมาเก็บด้วยกันเพื่อที่จะได้เห็นข้อเท็จจริงกันสักทีเป็นการใช้เวทีการประชุมนี้สร้างประโยชน์อย่างแท้จริงให้กับประเทศไทยของเราแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยเรานั้นได้มีการพูดถึงการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยเขมรเหมือนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปอย่างมากแล้วนะครับก็มีการบอกว่ากองทัพเนี่ยกำลังพิจารณาและนำไปปฏิบัติทั้งในส่วนของภาคที่หนึ่งและก็ภาคที่สองโดยเมื่อวานนี้เนี่ยได้ให้เสนาธิการลงพื้นที่บ้านหนองจานและก็สื่อสารออกมาอย่างชัดเจนว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นดินแดนของไทยเราและก็จะต้องมีการสร้างกำแพงที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องประชาชนและก็ป้องกันการรุกรานจากเขมรและก็ยังยืนยันว่าจะสนับสนุนทุกภารกิจและการกระทำของกองทัพอย่างแน่นอนเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งแนวชายแดนของไทยเรานี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่คืบหน้าไปเยอะมากเพราะทางกองทัพบกเนี่ยมีแผนเหมือนกันครับที่เราจะสร้างกำแพงตรงบริเวณพื้นที่ยืนยันว่าเป็นเขตแดนไทยเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยตรงช่องสามเหลี่ยมมันเป็นพื้นที่ของไทยเราที่เขมรนั้นลุกล้ำพื้นที่เข้ามาถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผมใจฟูมากๆนะครับที่มีการอัปเดตล่าสุดออกมาแบบนี้กับทางฝากฝั่งกองทัพไทยเราส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับไม่ใช่เป็นแค่ ยี่สิบเก้า ชาติเท่านั้นที่สนใจแนวชายแดนของไทยเราแต่ว่าล่าสุดนั้นในฝากฝั่งของญี่ปุ่นครับที่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็มีการเข้ามาพูดคุยกับฝั่งไทยเราเหมือนกันโดยเรื่องที่พูดคุยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการถกพัฒนาขีดความสามารถทางทหารและก็ยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรวมไปถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับไทยเราด้วยส่วนแคนาดาเนี่ยก็มาเหมือนกันนะครับมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู เทคโนโลยีอวกาศและก็ใช้ เอ ไอ ในภารกิจทางการทหารซึ่งเราก็มีการต้อนรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นการยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนการฝึกและก็การศึกษารวมไปถึงการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นแล้วไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับญี่ปุ่นก็อย่างที่รู้กันแข็งแกร่งมากถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองก็ตามการที่ได้เข้ามาพูดคุยการที่ได้เข้ามาสื่อสารในระดับผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยเป็นเครื่องยืนยันการันตีแล้วนะครับว่านานาประเทศนั้นให้การยอมรับไทยเราจริงๆซึ่งก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับฝั่งของเกาหลีก็ได้ส่งทูตเนี่ยมาคุยกับบิ๊กเล็กรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยเราด้วยซึ่งเรื่องราวที่หารือกันครับก็มีสาระสำคัญที่สะท้อนถึงปัญหาตามแนวชายแดนของไทยเราแล้วเกาหลีก็ย้ำว่าความสัมพันธ์ทางการทหารร่วมกันที่มียาวนานมามากกว่าเจ็ดสิบปีไทยเราก็ยืนยันมาตลอดว่าปฏิบัติการด้วยสันติวิธีนะแม้จะเผชิญกับการล่วงล้ำอธิปไตยก็ตามทั้งการลอบวางทุ่นระเบิดพฤติกรรมยั่วยุและข้อมูลที่บิดเบือนจากฝั่งเขมรในขณะเดียวกันครับมันก็มีอยู่บางช่วงบางตอนของการสนทนานะที่ตอกย้ำถึงความแน่นแฟ้นทางทหารกับเกาหลีใต้ตั้งแต่การที่ไทยเราส่งทหาร หนึ่งหมื่น คนไปร่วมในสงครามเกาหลีเมื่อเจ็ดสิบกว่าปีก่อนนะครับก็มีทหารกล้าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นายนะที่เสียสละชีพซึ่งเป็นเกียรติประวัติที่ชาวเกาหลีนั้นยังคงให้การยกย่องและก็ขอบคุณอย่างต่อเนื่องผ่านอนุสาวรีย์การเยี่ยมทหารผ่านศึกและก็ฝ่ายเกาหลียืนยันพร้อมสานต่อความร่วมมือทุกด้านเลยทั้งการทหารเศรษฐกิจการศึกษาและก็วัฒนธรรมโดยมีปฏิบัติการร่วมกันในหลายระดับนะครับเพื่อที่จะเพิ่มเสถียรภาพความมั่นคงและก็สันติภาพของภูมิภาคโดยรวมอย่างยั่งยืนนี่ก็เป็นสิ่งที่เกาหลีนั้นยืนยันชัดเจนออกมาว่าพร้อมร่วมมือทุกประการเลยครับทุกด้านด้วยนะไม่ใช่เพียงแค่ด้านเดียวมีทั้งด้านทหารเศรษฐกิจการศึกษาและก็วัฒนธรรมเอาละผมเองก็ใจฟูขึ้นไปอีกแล้วครับมีข่าวดีที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าเขมรตายอย่างเขียดนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าฮุนเซนเนี่ยจะกุมขมับแล้วหรือเปล่าเพราะอีกเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะอัปเดตมากๆก็คือล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับมีความมั่นใจแน่วแน่ว่าชนะในศึกทางการทูตอย่างแน่นอนโดยก็เป็นท่านมาริสเงี่ยมพงษ์เลยครับที่ออกมาเปิดใจล่าสุดก่อนที่จะออกเดินทางจากสวีเดนนั้นไปเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เพื่อร่วมประชุมกับคณะอนุสัญญาออตตาวาเพื่อนำข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างๆเรื่องของเขมรวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น ทู ใหม่เนี่ยในเขตอธิปไตยของไทยเราหลายต่อหลายครั้งรวมถึงหลักฐานที่ฝ่ายทหารไทยนั้นตรวจพบบริเวณพื้นที่ภูมะเขือแล้วก็มีการเปิดใจออกมานะครับว่ามั่นใจในที่สุดไทยเราจะเป็นฝ่ายชนะเพราะฝ่ายทหารไทยเราเนี่ยยึดกติกาสากลกฎหมายระหว่างประเทศโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางการทหารเท่านั้นและก็ทำได้อย่างแม่นยำซึ่งก็ได้สัดส่วนกับที่เขมรโจมตีไทยเรามาส่วนที่ผ่านมาครับอาจจะดูว่าเกมการทูตของไทยเราเงียบๆและล่าช้านั้นก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันครับว่างานการทูตเนี่ยจำเป็นจะต้องทำแบบเงียบๆเพื่อชิงความได้เปรียบบางเรื่องพอพูดก่อนแล้วเนี่ยออกข่าวไปมันไม่เหมาะแต่ว่ากระทรวงการต่างประเทศทำงานอย่างใกล้ชิดกับกองทัพเพราะมันเคยมีข่าวเหมือนกันว่าไทยเราจะไปเจนีวาเนี่ยทางเขมรก็พยายามไปตัดหน้าไปก่อนเราแล้วซึ่งก็เป็นเหตุผลเลยที่เราต้องเงียบแล้วทางการต่างประเทศก็ชี้ชัดเลยครับว่าไม่ได้กลัวฝั่งของเขมรเลยเราเปิดแต่เรื่องจริงและก็มั่นใจว่าไทยเราจะชนะอย่างแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันออกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับก็ยิ่งทำให้ผมใจฟูขึ้นไปอีกมันเป็นวันอะไรกันครับคือมีเรื่องดีหลายตัวหลายเรื่องกับฝั่งเอาไทยเราเลยที่ชิงความได้เปรียบเยอะมากกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้และมันก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้อีกนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ล่าสุดนั้นฝั่งไทยเราก็มีการนำคณะผู้แทนทางการทูตจากสหภาพยุโรปเนี่ยลงพื้นที่บริเวณโรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์หลังจากก่อนหน้านี้ครับในช่วงกลางเดือนเราได้นำคณะทูตผู้แทนองค์การระหว่างประเทศเนี่ยตามกรอบอนุสัญญาออตตาวาลงพื้นที่เช่นเดียวกันแล้วต่อมาอีกสองวันครับสหภาพยุโรปเนี่ยให้ความช่วยเหลือแก่พลเรือนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสน ยูโรครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาทอันนี้คือช่วยเหลือประชาชนชาวไทยเรานะครับที่ทาง องค์กรระหว่างประเทศตามกรอบอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือมาหลังจากเราพาลงพื้นที่บริเวณโรงพยาบาลและก็ตรงเซเว่นซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่การันตีแล้วครับว่าองค์กรหลายองค์กรองค์การหลายองค์การรวมถึงคณะทูตจากหลายๆชาติเนี่ยเขาเห็นพ้องตรงกันว่าเราโดนจริงๆครับเขมรมันทำร้ายพลเรือนไทยเราจริงๆไม่งั้นเนี่ยเขาไม่ให้ความช่วยเหลือมาแบบนี้แน่นอนยี่สิบหกล้านบาทมันไม่ใช่น้อยๆเลยได้เห็นภาพจริงได้เห็นความเสียหายจริงเนี่ยยิ่งตอกย้ำไปกันใหญ่ส่วนทางฝั่งฝั่งเขมรตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับฮุนเซนอาจจะวูบเลยก็ได้เพราะล่าสุดรัฐบาลเขมรปล่อยลอยแพเจ็ดแรงงานครับก็มีการสารภาพออกมาอดอยากหมดไส้ไร้งานทำในเขมรจึงตัดสินใจเนี่ยมาตายเอาดาบหน้าที่ประเทศไทยเราก็เป็นการลักลอบทะลักเข้าไทยเราอีกแล้วถ้าเกิดให้นับรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะมี หนึ่งถึงสองร้อย รายได้ที่พยายามฝ่าแนวกั้นเขตแดนนั้นเข้ามาที่ฝั่งไทยเราโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพื้นที่จังหวัดสระแก้วครับที่กองร้อยทหารพรานไทยเราสามารถสกัดจับแรงงานต่างด้าวกัมพูชาได้ถึงเจ็ดคนครับเป็นชายสามหญิงสามและก็คนติดตามอีกหนึ่งคนขณะกำลังลักลอบเข้ามาบริเวณบ้านป่าศึกหมู่ห้าตำบลผาศึกซึ่งห่างจากแนวชายแดนเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นแล้วจากการตรวจสอบก็ไม่พบเอกสารใดๆเลยก็เลยมีการควบคุมตัวโดยทั้งหมดเนี่ยให้การสารภาพออกมานะครับว่าได้เดินทางมาจากบ้านเกาเบยอำเภอมาลายจังหวัดบันเตียเมืองเจยเนื่องจากพอกลับประเทศไปแล้วไม่มีงานทำครับรัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ได้จัดหางานให้จึงตัดสินใจลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเราเพื่อหางานรับจ้างในไร่อ้อยอย่างเช่นการใส่ปุ๋ยตัดอ้อยและก็ถากหญ้าซึ่งกลุ่มแรงงานนี้ครับให้การเพิ่มเติมอีกว่ามีนายหน้าชาวไทยเนี่ยเป็นผู้ประสานงานกับการเข้ามาในรอบนี้พร้อมกับมีการตกลงค่าจ้างไว้ที่คนละสามร้อยบาทต่อวันแต่สุดท้ายเนี่ยโดนจับกุมก่อนและก็ส่งดำเนินคดีต่อไปนี่แหละครับก็คือความจริงจากทางฝากฝั่งคนกัมพูชาเองขนาดอยู่ในประเทศของตัวเองกลับไปแล้วไม่มีงานทำเนี่ยแล้วฮุนเซนจะอยู่เป็นสุขได้อย่างไรตอนนี้ฮุนเซนไม่มีทางเลือกครับถ้าเกิดเจรจาไปแพ้เนี่ยเราก็ยึดยึดทุกอย่างด้วยแล้วแรงงานจะไปไหนแรงงานก็ทะลักอยู่ตรงนั้นเรียกว่าสภาพของประเทศเนี่ยถ้ามองภาพรวมใหญ่ๆนะอาจจะล่มจมเลยก็ได้ในยุคของฮุนเซนยุคนี้แต่มันก็มีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าเขาจนตรอกแล้วอาจจะเปิดศึกรอบด้านกับไทยเราอันนี้ก็ต้องแวดระวังไว้ให้ดีจะไปเชื่อใจเขมรไม่ได้นะครับพร้อมที่จะแว้งกัดไทยเราได้ตลอดยังไงก็รออัปเดตติดตามความคืบหน้าตลอดแนวชายแดนกันได้ส่วนในคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย